เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ก็เป็นกระทู้ที่ถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจัดการการแพร่ระบาดของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโคโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่ง ท่านท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่าน รัฐมนตรีช่วยนะครับมาตอบแทนแต่ผมก็ขออนุญาตถือว่าเป็นการตอบในฐานะของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับผมคงพูดไม่ผิดนัก ถ้าจะบอกว่าการระบาดของโควิดรอบนี้ไม่ใช่ความผิดของประชาชนแต่เกิดจากการที่กาดของรัฐบาลตก ที่บริหารจัดการโรคระบาดผิดพลาดปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสี่ยงต่อการ ระบาดของโรคหลายครั้ง ถ้าเรายังจำกันได้นะครับเมื่อต้นเดือนกันยายนปีที่แล้วจังหวัดภูเก็ตได้มีการ รับทราบข้อมูลในหมู่ของพี่น้องประชาชนว่ามีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสจำนวนสี่รายได้เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยเครื่องบินส่วนตัวตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะนั้นจังหวัดภูเก็ตนะครับยังไม่มีการประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประชาชนและผู้ประกอบการก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือมีการทดลองให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศ หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาโดยวิธีการพิเศษในจังหวัดภูเก็ตครั้งนั้น ก็ปรากฏว่าได้สร้างความตื่นตระหนกนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะไม่มีการแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้าภาคธุรกิจท่องเที่ยวของภูเก็ตที่ในเวลานั้นกำลังจะฟื้นก็กลับซบเซาลงอีกครั้งหนึ่ง ท่านประธานครับเหตุการณ์นี้ได้ชี้ให้เห็นว่าก่อนหน้าที่เราจะเกิดการระบาดรอบที่สอง มาตรการของรัฐบาลละหลวมเพียงใด และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่รัฐบาลกาดตกสร้างความเสี่ยงในการนำโควิดเข้าประเทศมาจากภายนอก ถ้าเรายังจำกันได้ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นก็มีการปล่อยให้แขก วี ไอ พี ของรัฐบาลเดินทางเข้ามาประเทศโดยไม่ต้องกักตัวเหมือนประชาชนปกติ ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อสัมผัสพังพินาศแต่ครั้งนั้นก็นับว่ายังโชคดีที่ไม่มีการแพร่ระบาดแต่อย่างใด ต่อมารัฐบาลก็ปล่อยให้มีเที่ยวบิน วี ไอ พี พิเศษแบบนี้อีกเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยไม่มีแผนหรือมาตรการรองรับไม่มีการแจ้งให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้า ก็นับว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งที่ไม่มีการแพร่ระบาดจากความหละหลวมของรัฐบาล แต่เราก็ทราบกันดีครับท่านประธานว่าต่อมา เราไม่โชคดี เหมือนครั้งก่อนๆเราทุกคนรู้ดีว่ารัฐบาลภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะโดยรับรู้หรือไม่รับรู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ท่านได้ปล่อยปละละเลยให้มีอิทธิพลเถื่อนและธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าทั้งการนำเข้าแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายการพนันยาเสพติด ซึ่งนั่นเป็นที่มาของการระบาดโควิดรอบใหม่ที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ ท่านประธานครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำไปสู่คำถามในข้อแรกที่อยากจะเรียนถามไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาตอบแทนนั้น ความผิดพลาดในการปล่อยให้เกิดการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิดซึ่งเกิดจากความหละหลวมของรัฐบาลที่คนรับกรรมแทนคือประชาชนผมอยากทวงถามความรับผิดชอบ ของรัฐบาลว่าท่านจะรับผิดชอบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไร โดยเฉพาะประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการเป็นแรงงานในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า การระบาดของโควิดในประเทศครั้งนี้ไม่ใช่รอบแรกแต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ความน่าเศร้าคือตั้งแต่มาตรการเยียวยาตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบนี้ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะพี่น้องแรงงานภาคกลางคืนและผู้ประกอบการรายย่อย ยังไม่สามารถเข้าถึงมาตรการเยียวยาได้ทั้งหมด ประชาชนหลายคนในธุรกิจท่องเที่ยว เขาเขาเคยคาดหวังครับท่านประธานว่าสถานการณ์โควิดกำลังจะดีขึ้นกำลังจะค่อยๆเปิดประเทศ และเงินในกระเป๋าของพวกเขาจะเริ่มกลับมาธุรกิจที่เหี่ยวเฉารอวันตาย ยังมีหวังที่จะฟื้นกลับมาได้แต่ความหวังทั้งหมดก็ต้องสูญสลายหายไปจากการแพร่ ระบาดของโควิดในรอบนี้ ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยและแรงงานที่ต้องขาดรายได้ไปอีกอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน ผมจึงอยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนของรัฐบาลว่าท่านจะมีมาตรการช่วยเหลือชดเชยอย่างไร กับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษกลุ่มนี้ นอกเหนือจากมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลมีเป็นปกติและในจังหวัดที่พึ่งพาเศรษฐกิจท่องเที่ยวเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ชลบุรีระยองท่านจะมีมาตรการใดเป็นพิเศษหรือไม่ที่จะชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเหล่านี้ครับขอบคุณครับ
เชิญรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะได้ตอบคำถามแทนพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในคำถาม กระทู้ทั่วไปซึ่งเพื่อนสมาชิกท่านรังสิมันต์โรมได้ ถามไว้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ผมเรียนเป็นข้อมูลให้กับสภาแห่งนี้ว่าในช่วงที่ท่านรังสิมันต์โรมเพื่อนสมาชิก ได้ถาม น่าจะเชื่อมโยงกับกรณีที่ระบาด รอบที่แล้วนะครับซึ่งเกิด กรณีที่มีการอนุญาตให้นักเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาพำนักและก็กักตัวในจังหวัดภูเก็ต แต่ว่า ท่านเพื่อนสมาชิกได้ถามเรื่องมาตรการที่เยียวยา ในจังหวัดพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบ ผมเรียนว่ามาตรการในทุกมาตรการของรัฐบาลนะครับ ของกระทรวงการคลัง ที่จะออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาหรือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ภาพใหญ่ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแต่ละกลุ่ม นะครับส่วนการที่จะต้องเยียวยาให้กับจังหวัดท่องเที่ยวนะครับอันนี้ผมเข้าใจว่า กระทรวงการคลังเองหรือสบคเศรษฐกิจนะครับกำลังจะพิจารณาข้อเรียกร้องแต่ในส่วนของ มาตรการเมื่อช่วงการระบาดรอบแรกนั้นเนี่ยนะครับก็มีหลายมาตรการ ที่ดำเนินการให้กับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ ผมยกตัวอย่างเช่น จังหวัดภูเก็ตก็ดีนะครับจังหวัดพังงาจังหวัดระยอง หลังที่เกิดสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นซึ่งถ้าเราจำได้เนี่ยภูเก็ตจะหนักหนาสาหัสมาก ที่หนักหนาสาหัสก็เนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตมีรายได้ส่วนใหญ่เป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาที่จะเยียวยากับผู้ประกอบการ เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญนะครับและที่ในที่สุดเนี่ย เราก็ นอกจากมาตรการแล้วการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศเอง คือเราต้องยอมรับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรนะครับที่จะให้นักเดินทางจากต่างประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศเราไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าการปิดกั้นในการเดินทางจากต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างประเทศเองก็เป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูง ในขณะเดียวกันเรากำลังแก้ไขปัญหาโดยการที่จะให้ส่งเสริมให้ไทยเที่ยวไทย และช่วงเวลาหนึ่งนะครับหลังจากที่รัฐบาลได้สร้างความเชื่อมั่นโดยการนำครม.ทั้งคณะ เดินทางไปประชุมครม.ที่จังหวัดภูเก็ตและในจังหวัดกลุ่ม ท่องเที่ยวทางภาคใต้นะครับสุราษฎร์ธานี พังงากระบี่ตามไปด้วยมาตรการต่างๆที่เรา เ, เติมเข้าไปในจังหวัดต่างๆที่ผมเรียนมาแล้วนะครับรวมทั้งจังหวัดระยอง ทั้งภูเก็ตและจังหวัดระยองหลังจากที่ เราได้สร้างความเชื่อมั่นโดยการมีการจัดประชุมครม.สัญจรและก็ตามไปด้วยอีเวนต์ต่างๆของทุกกระทรวงทบวงกรมที่มุ่ง ทุกถนนมุ่งไปสู่จังหวัดระยองจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่หลังจากนั้น เราก็จะทราบครับ รวมทั้งโครงการเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เกิดการเดินทางนะครับแล้วก็สร้าง การหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจในจังหวัดต่างๆที่ท่านรังสิมันต์โรมเป็นห่วงอย่างมาก เกาะสมุยที่เคยเงียบนะครับก็จะพบว่านักท่องเที่ยวเป็นโอกาสพิเศษของนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยไปพักในโรงแรมที่ราคาสูง แต่ในช่วงเวลานั้นโรงแรมก็มีโปรโมชั่นที่มีราคาที่ต่ำลงมาพอที่คนไทยจะเดินทางไปเที่ยวได้ภูเก็ตเองนะครับก็จะพบว่านักท่องเที่ยวของประเทศไทยเองได้เดินทางไปเที่ยวในจังหวัดที่ท่านเป็นห่วงเป็นอย่างมาก มาตรการทั้งสร้างความเชื่อมั่นนะครับทั้งมาตรการที่ออกไปในส่วนของผู้ประกอบการโรงแรม เจ้าพนักงานที่ประกันสังคม นะครับก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเรียนว่า ความรับผิดชอบ ในทางการเมือง ในส่วนตัวผม นะครับผมเรียนท่านรังสิมันต์โรมว่าคนที่เป็นรัฐบาล ไม่ว่าสิ่ง ใดจะเกิดขึ้นในการบริหารงานของรัฐบาล ถ้าเป็นเรื่องดีนะครับรัฐบาลก็ได้รับความดีความชอบ ถ้าอันไหนที่เป็นผลเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจหรือเป็นผลเสียหายในการบริหารประเทศรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ แต่ความรับผิดชอบทั้งหมด ผมเรียนท่านในระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับคนที่ตัดสินคือพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสินว่ารัฐบาลไหนบริหารประเทศ ในมิติไม่ว่าจะเป็นมิติสาธารณสุขในมิติเศรษฐกิจนะครับหรือในมิติเรื่องของการ เ, เกษตรนะครับทั้งหมด พี่น้องประชาชนจะเป็นผู้ประเมินและ ตัดสินใจในการให้ความรับผิดชอบ ผมเรียนว่า จนมาถึงขณะนี้การระบาดรอบใหม่ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่ซึ่งพวกเราทราบดีนะครับผมคิดว่าเราต้องช่วยกันในการที่จะให้สถานการณ์โควิดในวันนี้ ขจัดเรื่องสีเทาในประเทศนี้ออกไปให้หมดนะครับคลัสเตอร์แรงงานต่างด้าวที่ ผิดกฎหมายนะครับคลัสเตอร์บ่อนการพนันที่สร้างความเสียหายกับให้เศรษฐกิจและคนส่วนใหญ่จำนวนมาก เราก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเริ่มต้นจากรัฐบาลผมยังมีความเชื่อมั่นว่า พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีความจริงใจในการที่จะเอาจริงเอาจังกับสองคลัสเตอร์นี้นะครับ และพวกเราในสภานิติบัญญัติแห่งนี้ก็จะเป็นการทำหน้าที่ในการช่วยกันตรวจสอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของมาตรการต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับจังหวัดที่ท่านตั้งข้อสังเกตผมมั่นใจว่ารัฐบาลจะมีมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือเป็นพิเศษนอกจาก เยียวยาเป็นกลุ่มที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับและก็ เรียนว่าในส่วนของ ที่ท่านถามว่าในกรณีที่มี ผู้เดินทางเข้ามาในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นสี่ นักเดินทางที่เดินทางเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสสี่คนนะครับ ทั้งหมดเขาได้รับอนุญาตได้รับ Certificate of Entry นะครับจากสถานทูตในต่างประเทศ ที่ผมจะเรียน อยู่ในมือผมนี้นะครับแล้วเขาได้รับการอนุญาตในบุคคลประเภทกลุ่มที่ กลุ่มที่สามละ ใน การได้รับการอนุญาตตามคำสั่งสบคที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเข้ามาในราชอาณาจักรในข้อหกและข้อเจ็ดซึ่งเขาก็สามารถเดินทางเข้ามาได้แล้วก็ต้องได้รับการกักตัวซึ่งเขาก็กักตัวอยู่ใน alternative quarantine นะครับก็ครบ สิบสี่ วันตาม ระเบียบและกฎหมายทุกอย่างครับขอบพระคุณมากครับ
เชิญท่านรังสิมันต์ โรมครับ
ครับเรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ต่อคำถามแรกนะครับที่ท่านรัฐมนตรีตอบมาผมสรุปคิดที่ท่านรัฐมนตรี อธิบายนะครับคือครม.เนี่ยได้ไปลงพื้นที่ที่ภูเก็ตนะครับจัดประชุมที่นั่นมีอีเวนต์มีในเรื่องของเที่ยวด้วยกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นนะครับ มันไม่ใช่มาตรการเยียวยาเป็นการเฉพาะสำหรับจังหวัดที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เป็นจำนวนมากขนาดนี้ สรุปง่ายๆก็คือท่านรัฐมนตรีเองท่านก็ไม่ทราบ ว่ารัฐบาล มีนโยบายเป็นการเฉพาะอะไรทั้งๆที่ท่านรัฐมนตรีเองก็มาจากภาคตะวันออกซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีการท่องเที่ยวและพึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็มีอีกโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านรัฐมนตรีจะได้ตอบ แต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของมาตรการชดเชยเยียวยาเฉพาะหน้าแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือความชัดเจนจากรัฐบาล ว่ารัฐบาล นะครับต่อสถานการณ์ ความอึมครึมเกี่ยวกับโควิดแบบนี้เนี่ย สรุปแล้วเนี่ยมันจะจบยังไงครับ รัฐบาลจะมีแผนในการควบคุมโรคอย่างไร ภาคเศรษฐกิจจะกลับมาเป็นปกติได้ตอนไหน และเมื่อไหร่ที่ภาคบริการและภาคการท่องเที่ยวจะกลับมาดำเนินการได้อีกครั้ง สิ่งที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและคนไทยทั้งประเทศต่อเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องของวัคซีน ซึ่งวัคซีนนี้เองจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของความพร้อมของภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมรัฐบาลจึงเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเป็นผู้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนที่มาจากเงินภาษีของประชาชน หกพัน ล้านบาทแต่เพียงผู้เดียว แน่นอนครับว่าท่านรัฐมนตรีและข้าราชการที่เกี่ยวข้องได้ออกมาตอบโต้ชี้แจงทั้งโดยสร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์ แต่เพื่อให้คลายข้อสงสัยแก่ทุกฝ่าย และสร้างมาตรฐานความโปร่งใส ผมจึงอยากเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าท่านสามารถเปิดเผยเอกสารเหล่านี้ตามที่คุณ Thanathorn จึงรุ่งเรืองกิจได้เรียกร้องให้มีการเปิดเผยได้หรือไม่ ข้อแรกนะครับสัญญาจ้างผลิตระหว่างแอสตราเซเนกากับสยามไบโอไซเอนซ์ว่าผลิตกี่โดสราคาต้นทุนการผลิตของบริษัทเท่าไหร่ราคาขายให้แอสตราเซเนกาเท่าไหร่มีรายละเอียดสัญญาอย่างไร ข้อสองครับสัญญารับงบประมาณระหว่างสถาบันวัคซีนแห่งชาติกับสยามไบโอไซเอนซ์ ว่ามีรายละเอียดเงื่อนไขอย่างไรมีมูลค่าเท่าไหร่และเอาไปใช้ทำอะไร ข้อสามบันทึกการประชุมของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติและเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการวางเงื่อนไขคุณสมบัติและรายละเอียดของเอกชนที่จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐในการผลิตวัคซีน เพื่อให้ประชาชนแน่ใจว่าการเลือกสนับสนุนสยามไบโอไซเอนซ์เป็นไปอย่างโปร่งใสถูกต้องตามหลักการไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน และข้อสี่ ที่มีการชี้แจงตามสื่อมวลชนว่ารัฐบาลจะมีการจัดซื้อวัคซีนอีกสามสิบห้าล้านโดสซื้อจากบริษัทอะไรเป็นแค่เพียงการอนุมัติงบประมาณหรือมีการตกลงจัดซื้อกับบริษัทไว้แล้ว ผมขอย้ำกับท่านประธานอีกครั้งว่าวัคซีนเป็นเรื่องความตายเป็นความเป็นความตายของคนทั้งประเทศ งบประมาณที่นำมาผลิตวัคซีนเป็นงบประมาณจากภาษีประชาชน ผมจึงหวังว่าเราจะไม่เห็นการปิดปากประเด็นเหล่านี้ด้วยอำนาจหรือการป้ายสีเรื่องความจงรักภักดีและขอให้ท่านรัฐมนตรีให้คำตอบชัดๆตรงๆว่าถ้ารัฐบาลสนับสนุนบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง ท่านสามารถเปิดเผยเอกสารเหล่านี้ตามที่คุณธนาธรเรียกร้องได้หรือไม่ สุดท้ายนี้ครับท่านท่านรัฐมนตรีผมฝากให้เป็นข้อคิดนะครับเราเองก็อยากจะทำงานแบบสร้างสรรค์ ในวันที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกล่าวคำสาบานก่อนเข้ารับตำแหน่ง ว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองและปกป้องรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องที่ดีครับที่กล่าวแบบนั้น ส่วนท่านพลเอกประยุทธ์นะครับไม่ได้สาบานว่าจะปกป้องรัฐธรรมนูญไทย วันนี้จึงได้ แค่เพียงปกป้องบริษัทขายยาเท่านั้นอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยครับ ฝากท่านรัฐมนตรีช่วยตอบคำถามให้จังๆให้ตรงๆนะครับตอบให้ชัดเจนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจด้วยเถอะครับขอบคุณครับ
เชิญเริ่มตีต่อครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขอตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนะครับในกระทู้ทั่วไป ในเรื่องของการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าคำถามจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะครับแต่ผมก็พร้อมที่จะตอบคำถามกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ผมคิดว่ามีสามประเด็นที่ผมต้องตอบคำถามท่าน นะครับเรื่องแรกก็คือว่า มาตรการที่ช่วยกับกลุ่มจังหวัด ที่มีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเป็นพิเศษเนี่ย ผมเรียนกับท่านว่า เวลารัฐบาล หรือ ผู้ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินที่เก็บมาจากภาษีอากรของประชาชนเนี่ย ไม่ว่าจะใช้งบประมาณไปเพื่อการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแต่การพิจารณาในการใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ การช่วยเหลือ ในส่วนของเอกชนที่ได้รับผลกระทบ เรา พิจารณาในทุก sector ในทุกที่มีความเดือดร้อน แต่ในขณะเดียวกัน กรณีที่เป็นพิเศษในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็ต้องหาเหตุผลให้ได้ว่า จังหวัดนั้นๆเขามีความเดือดร้อนในกลุ่ม ประกอบการอาชีพอิสระ หรืออาชีพใดๆก็ตามซึ่ง มิได้หมายความว่าจังหวัด ที่มีความเดือดร้อนเป็นพิเศษมีกลุ่มที่เดือดร้อน กลุ่มนั้นแล้วจังหวัดอื่นจะไม่มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาที่จะเยียวยาเรื่องความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดที่เป็นพิเศษเนี่ยผมคิดว่ามีมาตรการบางมาตรการที่เป็นพิเศษเช่นมาตรการเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม ที่ช่วยผู้ประกอบการโรงแรมที่กำลังถูกปิดตัวในช่วงแรก และก็ สืบเนื่องจนมาถึงขณะนี้คือ เราเอาโรงแรมที่มีปัญหามาทำ state quarantine เราใช้โรงแรมที่ยังใช้การได้ที่ไม่มีคนเข้าพักให้เขาเข้าร่วมในโครงการ Alternative State Quarantine ท่านไปดูได้นะครับมีโครงการ ที่โรงแรมใหญ่ๆขนาดกลางขนาดเล็กเข้าร่วมโครงการแล้วก็มีรายได้ประจำพอที่จะจ้างงานให้กับพนักงานของเขาได้อันนี้คือหนึ่งเรื่องที่เราสามารถดำเนินการและมีอีกหลายเรื่องเพียงแต่ว่าในระยะเวลาสั้นๆผมอาจจะไม่สามารถยกมาอธิบายท่านได้ครบทุก sector ของผู้ที่รับผลกระทบในจังหวัดที่เป็นพิเศษ ประเด็นถัดไปครับ ท่านเชื่อมโยง เรื่องของวัคซีนกับการแก้ไขในการระบาดรอบนี้ ว่า วัคซีนเป็นความเป็นความตายของชีวิตมนุษย์ที่จริงไม่ใช่ครับ วัคซีน การป้องกันโรคระบาดโควิด ถ้าเปรียบเสมือน เบรก ตัวเดียวนะครับ ของเรือสินค้าขนาดใหญ่ถ้าเราเปรียบโควิด สิบเก้า เป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ วัคซีนที่คนทั้งโลกกำลังจัดหาอยากได้จัดซื้อ เป็นเพียงเบรกอันเดียว ของเรือสินค้าขนาดใหญ่ เป็นการชะลอการติดเชื้อ ไม่ได้หมายความว่ามีวัคซีนแล้วจะเป็นไม้เท้ากายสิทธิ์จะหยุดการระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้ นะครับ เราต้องทำมาตรการที่เราเดินมาตั้งแต่ต้นคือการควบคุมการติดเชื้อให้น้อยที่สุด รักษาให้มีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุด และให้มีผลกระทบกับเศรษฐกิจ ให้น้อยที่สุดนี่คือสิ่งที่เราเดินมา เพราะฉะนั้น มาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการมาตรการที่พบผู้ป่วยเอาไปรักษานะครับการให้ยา ที่มีประสิทธิภาพโดยเร็ว การ สร้างมาตรการป้องกันไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจภาพรวมทั้งประเทศนี่คือสิ่งที่เราเดินมาเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ที่ผมเรียนก็คือว่าวัคซีนเป็นเพียงเบรกหรือการชะลอการสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด ส่วนการดำเนินการในการที่จะได้วัคซีนมานะครับก็ต้องเรียนกับท่านว่าจริงๆสถาบันวัคซีนนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกรมควบคุมโรค เขาได้เจรจา กับทุกบริษัท นะครับมาตั้งแต่เดือน สิงหาคม การเจรจาในช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเจรจาเพิ่งการเพิ่งเจรจากับบริษัทต่างๆซึ่งเพิ่งเริ่มการทดลอง ยังไม่ทราบเลยครับว่าในช่วงที่เราเจรจาตอนนั้นเนี่ย บริษัทต่างๆจะทดลองและสำเร็จหรือไม่ วัคซีนจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือวัคซีนที่ ทำการทดลองนั้น จะสำเร็จนำไปใช้ เป็นวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อได้หรือไม่ แต่ด้วยความรวดเร็วนะครับของสถาบันวัคซีนและก็รัฐบาล มีความจำเป็นต้องเจรจานะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาก็ต้องดูมีศิลปะว่าการเจรจากับบริษัทไหนที่จะเป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมากสุด การเจรจาเรื่องวัคซีนกับต่างประเทศก็เป็นเรื่องหนึ่ง เราให้งบประมาณกับคนของเราที่มีความสามารถเป็นนักวิจัยเรื่องวัคซีนโดยเฉพาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง รัฐบาลก็ให้ทุนกับมหาวิทยาลัยจุฬานะครับไปทดลอง และก็ไปค้นคว้าวิจัยเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนด้วย ในขณะเดียวกันนะครับการเจรจาก็ ต้องใช้ ความสามารถพิเศษนะครับในการที่จะไปพูดคุยเพื่อให้ ในขณะนั้นเนี่ยความต้องการหรือดีมานด์ของวัคซีนทั่วโลก มีความต้องการจำนวนมาก เมื่อมีการทดลองคืบหน้าไประดับหนึ่งเนี่ย บริษัทวัคซีนก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป สถาบันวัคซีนได้เจรจาได้บริษัทแอสตราเซเนกา ในมุม ในมุมกลับต้องชื่นชมซะด้วยครับว่า เราโชคดีที่มีบริษัทสยามไบโอไซน์ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ อันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และมีศักยภาพพอที่บริษัทแอสตราเซเนกาจะเห็นความสำคัญในการที่จะต้องผลิตวัคซีนในประเทศในภูมิภาคนี้และก็ตกลงสัญญาในเงื่อนไขที่ดีกว่าประเทศอื่น นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องวัคซีนที่เราทำสัญญากับแอสตราเซเนกา ถึงวันนี้ถ้าท่านเปรียบเทียบทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัย ถ้าวันนี้เราไปทำกับไฟเซอร์ท่านอาจจะมีอีกมุมหนึ่งบอกว่า ไฟเซอร์ก็พบการฉีดและอาจจะมีข้อมูลว่ามีคนเสียชีวิตจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกัน ชิโนแวคนะครับซึ่งมีการทดลองซึ่งมีการทดลองที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นภายใต้เวลาจำกัดถ้าเราจะพูดเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาเวทีมาคุยกันแต่ผมยืนยันกับท่านว่าข้อมูลที่ท่านต้องการ นะครับ ข้อมูลที่ท่านอยากได้ แน่นอนที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทำสัญญาซื้อขายกับบริษัทแอสตราเซเนกา ท่านสามารถหาได้โดยง่ายนะครับกับสถาบันวัคซีนนะครับเว้นเสียแต่ว่า ข้อมูลที่บริษัทที่เป็นคู่สัญญากับเราซึ่งเขาต้องการปกปิดเป็นความลับแต่ไม่ใช่ความลับในเรื่องอื่นนะครับเป็นความลับในแง่ของธุรกิจของเขาเองหรือ ความลับในแง่ของการวิจัยเหมือนกับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า เวลาบริษัทวัคซีนที่จะเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย เขาจะต้องส่งเอกสารหลักฐานในการทำการทดลองนะครับหรือเอกสารในการไป แสดงถึงผลกระทบที่มีต่อ การทดลองที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆให้กับอย.ดู และอย.จะต้องเก็บรักษาเอกสารนั้นเป็นความลับสูงสุด นะครับเพื่อไม่ให้มีการนำไปใช้ประโยชน์กับบริษัทอื่น อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่บริษัทผลิตวัคซีนเขาจะต้องมีการหวงแหนหรือเป็นการ สงวนลิขสิทธิ์ของเขาไว้ แต่ผมยืนยันว่าเอกสารใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายเรา นะครับและเป็นประโยชน์กับสาธารณชนท่านสามารถเข้าไปดูได้อยู่แล้วใน เว็บไซต์ของสถาบันวัคซีน หรือมติ ของที่ประชุมกรรมการ วัคซีนซึ่ง กรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับมีทั้งกรรมการกระจายวัคซีนที่จะต้องตกลงกันในอนาคตว่าจะแบ่งให้ใครบ้างทั้งหมดนี้ ผมคิดว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ท่านสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่าง เต็มที่แล้วก็สามารถที่จะ สถาบันวัคซีนเองก็สามารถที่จะนำ ข้อมูลนี้นำมาสู่พี่น้องประชาชนได้อยู่แล้วครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านประธานผมขอสั้นๆนิดเดียวไม่เกินสิบห้าวินาที
เชิญครับเชิญ
ว่าเรื่องไหนที่ท่านรัฐมนตรีตอบไม่ได้นะครับรวมถึงข้อที่ผมขอไปไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรต่างๆส่งมาเป็นเอกสารก็ได้ครับ ท่านรัฐมนตรีสามารถสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งมาให้ผมที่นี่ได้เลยนะครับก็เข้าใจครับเวลาน้อยแต่ว่าตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะครับผมไม่ติดใจนะครับอยากได้ข้อมูลตรงนี้จะได้ช่วยอธิบายให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของวัคซีนเพราะพี่น้องประชาชนเขามีคำถามและความสงสัยจริงๆขอบคุณครับ
ครับท่านสมาชิกครับก็ถือว่าเป็นการ จบการถามตอบกระทู้เรื่องกรณีที่ศูนย์บริหาร สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับอนุญาตให้นักท่องเที่ยว วี ไอ พี จากประเทศฝรั่งเศสจำนวนสี่รายเข้ามาพำนักในจังหวัดภูเก็ตเพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศกัมพูชาของท่านรังสิมันต์โรมนะครับ ขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะนะครับเป็นตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรีได้มาตอบกระทู้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางสภาเรา ต่อไปเป็น